สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็พาท่านผู้ชมมา ทำบุญใส่บาตรนะครับ หน้าร้านป้าเข็มนะครับผม ก็มีของใส่บาตรเยอะนะครับ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมมา ใส่บาตรกันนะครับผม นี่ก็คือ อาหาร ร้านป้าเข็มนะครับ ถนนบางขุนนนท์นะครับ ตรงข้ามกับธนาคารกรุงเทพนะครับผม ร้านป้าเขาก็อยู่ตรงนี้นะครับ เช้าเช้าก็มี แจกอาหารด้วยนะครับผม ท่านผู้ชมผ่านมาก็อย่าลืม มาอุดหนุนกันนะครับ อาหารก็มีเยอะมากนะครับ หลายอย่างนะครับผม ผมเองก็ มาซื้อ ป้าเข็มเป็นประจำนะครับผม ข้าวแกงบางขุนนนท์นะครับ นี่คือปลาดุกกรอบที่ผมชอบกินมากเลยนะครับผมเนี่ย แล้วก็มี ผัดหอยลายนะครับผมก็ชอบเหมือนกันนะครับผม โอ้มีหมูด้วยนะครับ ทอดนะครับน่ากินมากครับ หลายอย่างเลยนะครับผม อ่านมาก็ มาแวะซื้อกันได้นะครับ